สวัสดีเพื่อนๆ Socialcam นะครับก็มาพบกับอาร์มหลังจากที่ช่วงนี้อาจจะไม่ได้อัพคลิปบ่อยมากนะครับเพราะเนื่องจากพี่งานเยอะมาก แล้วพี่ก็ดูโทรมป่ะดูโทรมมากเลยนะจ๊ะวันนี้ก็เดี๋ยวจะไม่ต้องไปทำไปทำงานอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วทีนี้ก็จะมาตอบคำถามอีกแล้วน้องๆหลายๆคนที่ดูคลิปมาตั้งแต่แรกๆเลยเนี่ยก็จะถามพี่เกี่ยวกับเรื่องผิวว่าเยอะที่สุด แต่วันนี้อาจจะดูงอยๆนิดนึงนะครับเนื่องจากพี่ไม่ค่อยสบายนะจ๊ะอ่ะฮะทีนี้ก็มีคนหลายๆคนนะถามมาช่วยอัปเดตเรื่องของวิธีการทำยังไงให้ผิวขาวบ้างแล้วไอ้ทำยังไงให้ผิวมันรู้สึกขาวขึ้นบ้างทำไงให้แบบรู้สึกโอเคขึ้นบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยการดูแลผิวมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะสำหรับน้องๆที่มีปัญหาว่าทำไมผิวดำผิวคล้ำจังนะหนูทำอะไรก็ไม่ขาวสักทีน้องต้องดูแลหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินเรื่องแบบนู่นนี่เนี่ยครีมบำรุงอะไรพวกนี้การปกป้องแสงแดดอะไรพวกนี้แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการเรื่องของ สบู่ที่เราใช้อาบน้ำเหมือนกันนะฮะอย่างก่อนหน้านี้อาก็จะบอกว่ามันจะมีสบู่บางตัวที่อาเคยใช้ไปเนาะอย่างก่อนอาจะใช้สบู่หอยทากใช่ไหมแล้วก็แล้วช่วงนี้อาก็จะมีอัปเดตใหม่อีกแล้วเพราะว่าอาเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนเรื่อยๆทุกคนถ้าเกิดน้องๆติดตามก็จะรู้ว่าพี่เป็นคนที่แบบว่าเอ้ยเดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็เปลี่ยนแล้วทีนี้พี่ไปเจอสบู่ตัวนึงพี่มีความรู้สึกว่าพอใช้ปุ๊บเฮ้ยแล้วมันก็ขาวขึ้นมันรู้สึกว่าผิวของเรามันดูขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้นพี่เริ่มใช้มาประมาณสองอาทิตย์แล้วพี่ก็รู้สึกว่าเออโอเคมันโอเคมันดีขึ้นใช้แล้วโอเคขึ้นก็เลยแบบเออมันก็ลองมาบอกน้องๆแล้วกันว่าเออถ้าเกิดน้องๆคนไหนอยากจะแบบว่ากำลังหาสบู่ที่มันทำให้ขาวขึ้นอย่างเงี้ยพี่ก็เลยแนะนำว่าเป็นตัวเนี้ยมันก็ขาวขึ้นดีเหมือนกันแล้วก็ให้ความรู้สึกกระจ่างใสขึ้นแล้วเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาพวกแบบว่าสิวผดสิวที่หลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่สำคัญคือพี่เป็นคนที่พอกบีบีทุกวันคือพี่เป็นคนทาเยอะอย่างเงี้ยนะคะก็รู้สึกว่าเอ้ยตัวเองก็จะอย่างเงี้ยค่ะก็พอกพอกทุกวันที่นี้ว่าถ้าสมมุติว่าเราหาสบู่ที่มาบางตัวมันล้างออกไม่หมดเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาเหมือนกันเพราะมันจะไปอุดตันในผิวเราใช่ไหมมันก็เหมือนเป็นการลงรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วพี่ก็เลยใช้ตัวเนี้ยมันก็รู้สึกว่าล้างออกเกลี้ยง ผิวใสขึ้นผิวเนียนขึ้นแล้วที่สำคัญคือมันขาวขึ้นมันขาวขึ้นแบบมันขาวขึ้นมันค่อยๆขาวขึ้นแบบเห็นไหมชัดแล้วมันไม่ไม่อันตรายนะฮะแล้วคือตัวนี้เขาบอกว่าส่วนผสมมันดีสำหรับตัวที่ใช้พี่ก็ใช้เป็นตัวนี้นะฮะ อ่าสบู่มหัศจรรย์นะฮะอันนี้โหชื่อสบู่แบบว่าอาจจะลังอลังการนิดนึงนะแต่มันโอเคจริงก็คือ Miracle Soft นะฮะ Made by Makeover Thailand แอบสำหรับตัวนี้พี่สั่งจากทางไหนพี่สั่งจาก ไอ จี นะจ๊ะชื่อว่า ไอ จี Makeover Thailand นะฮะเดี๋ยวพี่จะ เขียนข้างๆแล้วกันเนาะเราก็ลองไปถามเขาดูแล้วกันนะฮะสำหรับตัวนี้เนี่ยทำไมมันถึงใช้แล้วขาวขึ้นเออหลักๆด้วยมันเขาบอกว่าถ้าเกิดในคำโฆษณาของเขาคือเขาบอกว่ามีโลนทโนนแดงนะฮะโลนทโนนแดงเนี่ยจริงๆแล้วพี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแต่มันก็เป็นสารสกัดตัวหนึ่งแล้วกันแล้วพี่ก็มาดูส่วนผสมข้างหลังเนี่ย อ่ามันก็จะมีส่วนผสมที่ทำสบู่ทั่วไปแล้วมันก็จะมีเพิ่มเข้ามาคือวิตามินซีวิตามินอ ีแล้วก็มีกรด เอ เอช เอ นะฮะซึ่งมันจะทำให้ผิวของเรารู้สึกกระจ่างใสขึ้นแล้วมันก็ช่วยพวกรอยทรงรอยสิวอะไรที่มันมีปัญหาพวกด้านหลังถ้าเกิดน้องๆคนไหนเนี่ยมีปัญหาพวกสิวขึ้นที่หลังเป็นแบบรอยด่างดำอะไรเนี่ยตัวนี้มันก็จะช่วยได้แล้วเกิดใช้ประจำอย่างต่อเนื่องมันก็จะโอเคขึ้นเลยทีเดียวนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแค่กล่องของมันเฉยๆนะเพราะว่าตัวสบู่พี่ใช้อยู่ในห้องน้ำอ่ะเดี๋ยวพี่พาไปดูแล้วกันนะว่าตัวไอ้สบู่เนี่ยมันเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเกิดห้องฉันรกก็อย่ามาว่ากันนะฮะ อ่ะเราก็จะมาเปลี่ยนมุมกันเอ่อสำหรับเรื่องของสบู่ตัวนี้วิธีการใช้จริงๆแล้วนะฮะก็แนะนำว่าถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่รู้สึกว่าอยากจะพอกพอกให้มันรู้สึกขาวขึ้นไวๆเลยเนี่ยให้น้องๆเอาเขาเรียกว่าเอาสบู่เนี่ยฟอกเนี่ยแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักสองสองถึงสามนาทีอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็จะทำให้น้องรู้สึกว่ามันขาวขึ้นเออ แล้วถ้าเกิดน้องๆรู้สึกว่าขาวจนพอใจแล้วน้องๆค่อยแบบว่าเอาเอ เรียกถ้าเกิดขาวจนพอใจเราก็ค่อยเอาค่อยล้างแบบว่าอ่ะปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็คือเป็นก้อนสบู่ของมันนะฮะซึ่งเละมากพูดเลย <laughs> เออนั่นแหละฮะวิธีก็คือมันจะเป็นก้อนสีแดงๆอย่างเงี้ยคืออย่างที่บอกครับน้องก็ถ้าเกิดอยากให้มันขาวไวๆอย่างเงี้ยน้องก็ฟอก สบู่ทิ้งไว้สักประมาณ สองถึงสาม นาทีแล้วค่อยล้างออกนะให้มันแบบว่าเรียกว่าส่วนผสมหรือพวกไอครีมบำรุงที่มันมีประสิทธิภาพเนี่ยมันช่วยทำให้แบบว่า ทำให้เขาเรียกว่ามันซึมเข้าไปในผิวนะจ๊ะเราใช้ประจำอย่างต่อเนื่องมันก็ขาวก็มันก็เป็นสีแดงอย่างที่เห็นนะฮะนี่แหละฮะเขาเรียกว่าใช้จริงอะไรจริงนะจ๊ะฉันไม่ได้โม้ เออแล้วสำหรับตัวนี้จริงๆแล้วมันถามว่ามันแพงกว่าทั่วไปไหมมันอาจจะราคาสูงกว่าทั่วไปแต่พี่ก็มีความรู้สึกว่ามันช่วยเรื่องของผิวได้จริงๆนะฮะสำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังมองหาเรื่องของไอ้ที่แบบว่าถามว่าเอ้ยพี่ทำไงให้มันขาวขึ้นเนี่ยสบู่ก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วสบู่ที่บางทีเราใช้สบู่ไปไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้นะพยายามเลือกให้มันดีๆหน่อยละกันนะฮะมันจะได้ช่วยแบบว่าทำให้ผิวของเรามันใสกระจ่างใสขึ้นเรื่อยแล้วยังไงเดี๋ยวพี่ก็จะมาอัปเดตกันนะครับสำหรับเรื่องวิธีที่ทำยังไงให้ผิวมันดูบิงขึ้นดู bright ขึ้นนะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวเขาไปก่อนแล้วนะจ้าเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ต้องมีถ่ายรายการอีกแล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสงสัยอะไรเดี๋ยวถามเอาไว้แล้วถ้าเกิดตอบได้ก็จะมาตอบนะจ๊ะไปละบ๊ายบายจุจุ